สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาชื่นชมค่ะพี่น้อง ชื่นชมยูทูบเบอร์ที่เพิ่นคิดว่าเพิ่นประสบความสำเร็จคำว่าประสบความสำเร็จของพี่หน่อยนี่ก็หมายถึงว่ามีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะค่ะพี่น้องทั้งทั้งที่เพิ่นก็เป็นการทำคลิปแบบบ้านๆเพิ่นเป็นกระเทยค่ะพี่น้องอย่างที่ชื่อเพิ่นก็คืออ่าอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องอิสาน บ้านสาวเฉิ่ม เวลาเพิ่นทำคลิปเนี่ยเพิ่นว่าสาวเฉิมสาวเฉิมน่ะนะคะพี่น้องเพิ่นเป็นกระเทยแต่ว่าเพิ่นทำคลิปแบบบ้านๆอ่าก็มีผู้ติดตามหลายหลายมีผู้ชื่นชมพี่หน่อยเองก็เป็น เอฟ ซี ใหม่พี่น้องเป็นแฟนคลับใหม่อันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนว่าพี่หน่อยเพิ่งได้ดูเพราะว่าเวลาพี่หน่อยเบิ่งคลิปหยังหลายๆคนนี่อยู่ๆแล้วเพิ่นสิเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะพี่หน่อยพี่หน่อยก็เลยได้ติดตามเพราะว่าพี่หน่อยบ่ฮู้จักเป็นคนที่บ่ฮู้จักเลยค่ะคนสำหรับสาวเฉิมนี่นะคะพี่น้องแล้วเพิ่นอยู่ๆเวลาพี่เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นก็เด้งขึ้นมาแล้วพี่หน่อยก็ได้ติดตาม ซึ่งพอได้ติดตามแล้วก็หนึ่งล่ะไปเบิ่งว่าคนติดตามเพิ่นหลายหลายทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่เด้อค่ะหนึ่งเพิ่นเป็นกระเทยอันอันนี้บ่ได้บอกว่ากระเทยบ่ดีเด้อค่ะพี่น้องในส่วนตัวพี่หน่อยแล้วพี่หน่อยเป็นคน ชื่นชอบเป็นพิเศษสำหรับคนที่เป็นกระเทยหรือเป็นทอมแบบนี้ค่ะพี่หน่อยพี่หน่อยเป็นคนที่มัก ในในส่วนตัวนี่คือเป็นคนชอบอยู่แล้วค่ะพี่น้องแล้วก็พอเห็นเปิดเข้าไปปุ๊บนี่พี่ก็กดเข้าไปเบิ่งพอเข้าไปเบิ่งแล้ว เพิ่นก็เป็นการพูดจาบ้านๆเป็นพูดจาแบบกระเทยเว้านั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ามีคนติดตามเยอะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือพาพี่น้องมาชื่นชมค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นอ่า คือนี่หยังนอเป็นเป็นอ่าเป็นคนทำคลิปเป็นคนทำ YouTube ที่พี่คิดว่าประสบความสำเร็จนะกับกับการที่เพิ่นเฮ็ดบ้านๆเพราะว่าหลังจากที่เพิ่น ติ๊กขึ้นมาว่ามันโชว์ขึ้นมาแล้วพี่ก็กดไปเบิ่งนี่ ก็เป็นประมาณว่าเพิ่นขายของอันอันนี้ออกตัวไว้ก่อนว่าพี่หน่อยเพิ่งติดตามค่ะพี่น้องเพิ่งติดตามได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นี่ล่ะติดตามเพิ่นแล้วก็ชื่นชมค่ะที่ที่จะมาเว้านี่ก็เพราะว่าชื่นชมชื่นชมที่เพิ่นเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆแล้วเพิ่นประสบความสำเร็จอันนี้ก็อยากจะมาเล่าเพื่อเป็นแรงจูงใจให้พี่น้องสำหรับคนที่เอ่ออยากเฮ็ด YouTube ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันบ่ได้เสียหายบ่ได้ลงทุนบ่ได้อิหยังเพียงแต่ว่าเพิ่นเอาชีวิตบ้านๆเป็นกระเทยด้วยซ้ำแต่ว่าเพิ่นเอาแบบบ้านๆมาเอ่อเฮ็ดอาหารการกินก่อไฟดังไฟนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดอยู่ทุ่งนาเฮ็ดเฮือนอยู่ทุ่งนาแล้วก็มีช่วงบางก่อนหน้านั้นพี่ก็เห็นคลิปเพิ่นขายของซอยแม่แบบนี้เฮ็ดอาหารการกินเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ใส่ซาเล้งใส่สามล้อใส่มอไซค์เก่าๆไปขายแบบนั้นนะคะพี่น้องอันนี้เป็นชีวิตบ้านๆเป็นการเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆแต่แต่คนคนเฮาอย่างกรณีนั้นก็คือหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่หน่อยนี่ล่ะพี่หน่อยติดตามค่ะพี่น้องก็เป็นเป็นการเป็นแฟนคลับ ใหม่แต่ชื่นชอบแต่ติดตามค่ะพี่น้องน่าติดตามอยากอยากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่ง ชื่อคลิปเพิ่นคันพี่น้อยเบิ่งบ่ผิดน่าสิเป็นคลิปอ่า อิสาน บ้านสาวเฉิ่มนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าสาวเฉิมสาวเฉิมนี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นเป็นกระเทยแต่ว่าเพิ่นก็ได้แต่งงานกับผู้ชายแท้ๆผู้ชายแฟนเพิ่นน่ะสิเป็นชื่อหูดำอะไรอะไรนี่ล่ะพี่น้องลองลองไปเบิ่งค่ะเพราะว่าพี่น้อยก็ติดตามทุกคลิปทุกมื้อของเราที่เราลงอยู่ก็ก็บ่เคยพลาดอันนี้ก็อยากเอามาเอ่อเล่าสู่พี่น้องฟังเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นการทำคลิปอยู่ลง YouTube แบบบ้านๆแต่ได้ใจ อย่างเช่นพี่หน่อยก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งติดตามแต่ว่าก็ได้ใจได้ใจถูกใจชอบค่ะพี่น้องเป็นชีวิตบ้านๆโดยเฉพาะเพิ่นอันอันหยังก่อก่อไฟนึ่งข้าวเตาบ้านเฮาเผาถ่านอ่าลงปลาจับปลาขายของเฮ็ดกับข้าวขายแล้วเอา คลิปแรกๆที่พี่น้อยเบิ่งก็คือคือคลิปที่เพิ่นขายของ แล้วก็เอา แล้วก็เอาอัน อ่าได้เงินส่ำใดแล้วเอามานับนะคะทั้งๆที่เพิ่นได้กำไรแค่นิดเดียวเด้ค่ะพี่น้องอ่าค่าแรงก็ยังบ่ทันได้พอได้ด้วยซ้ำแหละแต่ว่าเพิ่นก็ได้เงินได้ทองมาก็ถือว่าเพิ่นดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่เปล่าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือถ้าผู้ใดอ่าเข้าไปเบิ่งคันอยากเฮ็ด YouTube เพิ่นอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ก็สามารถที่จะ เรียนรู้ได้เรียนรู้ได้เพราะว่ามันบ่ได้มีกฎกติกาอิหยังมากมายเลยเพียงแต่ว่าเอาวิถีชีวิตการเป็นอยู่การทำการอยู่การกินแบบบ้านๆค่ะพี่น้องแบบบ้านๆแล้วเอามาให้ พี่น้องติดตามแล้วก็เผอิญคนติดตามบ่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 แค่คนติดตามเด้อค่ะพี่น้องเวลาเขาลงคลิปเวลาไอ้น้องเชิมเนี่ยสาวเชิมเนี่ยลงคลิปแต่ละคลิปนี่มีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนนะพี่น้องนะทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไร พิสดารหรือไม่บ่ได้เติมเสริมเติมแต่งอิหยังเลยค่ะก็บอกกับสไตล์บอกกระเทยนี่แหละแต่ว่ามีคนติดตามหลายหลายพี่น้องเขาไปเบิ่งถ้าพี่จำชื่อชื่อ YouTube ของเราบ่ผิดก็สิแม่นประมาณอิสาน บ้านสาวเฉิ่มนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเวลาเปิดเข้าไปดูเบิ่งคลิปนี่เพิ่นสิใส่ชื่อโตเพิ่นเองว่าสาวเฉิมสาวเฉิมนั่นนะคะพี่น้องอันนี้ก็อยากให้พี่น้องติดตามเนาะเพิ่นดังอยู่แล้วเพิ่นดีอยู่แล้วแต่ว่า เฮาเฮามาเบิ่งเพื่อเป็นแรงใจสร้างแรงจูงใจค่ะพี่น้องมันเป็นการทำคลิปที่น่าชื่นชมเป็นการทำคลิปที่น่าติดตามค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดใหม่สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ด YouTube หรือ บ่เฮ็ด YouTube ก็ตามแต่ว่าเราอยู่ว่างๆบางทีเหนื่อยๆบางทีเบื่อๆบางทีเซ็งๆก็เข้าไปดูคลิปเพิ่นค่ะพี่น้องคลิปสาวเฉิมนี่แหละเพิ่นเป็นคลิปบ้านๆอย่างอย่างคือมาดามหน่อยอยู่เมืองนอกจังซี่นะคะพี่น้อง คันเขาไปเบิ่งแล้ว มันก็สิเป็นเหมือนกับโอ้ได้บรรยากาศท้องทุ่งนาของจริง ได้บรรยากาศแบบนั้นอีหลี ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากไปอยากดูอยากอยู่อยากกินแบบเขาล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่ทางเมืองนอกล่ะบ่ทันมีโอกาสกลับไทย แต่ว่าคันเฮาบ่เบิ่งช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงว่างงานช่วงโควิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะทุกคน กักตัวอยู่แต่ในบ้านประมาณนั้นบ่ได้ไปเที่ยวอิหยังแสงสีมากมาย เปิดดูคลิปนี่ มันก็เหมือนกับว่าเฮาไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่ดูแล้ว ดูแล้วมีความสุขดูแล้วชื่นชมชื่นใจ อันนี้ก็อยากเอามาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะ ลองเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ ของสาวเฉิมสาวเฉิมนั่นแหละเออของสาวเฉิมสาวเฉิมนั่นแหละ แต่ว่าพี่ก็บ่ได้ใจเพราะว่าพี่ก็เป็น เอฟ ซี ใหม่พี่เป็นแฟนคลับเพิ่นใหม่ บ่รู้ว่าเพิ่นทำนานหรือยังทำมาตอนไหนอะไรยังไง อันนี้ก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่าพี่บ่บ่ได้รู้บ่ได้ติดตามตั้งแต่ต้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ติดตามแบบนาน เพราะว่าเพิ่งติดตามสองอาทิตย์กว่าเอง เพราะว่าเวลาพี่เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็พี่ก็กดเข้าไปเบิ่งนะค่ะ เออ แต่ว่าก็เป็นคลิปที่น่าชื่นชมค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งลองเบิ่งลองชื่นลองชม เอ่อเป็นคลิปที่น่าติดตามนะคะพี่น้องเนาะโอเค เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน มีหยังดีๆ เดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องฟัง อันนี้ก็เป็นการชื่นชมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อชื่นชมจริง ๆ ชื่นชมจากใจ ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลก็ได้ แต่ก็คือเราเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะพี่น้องเนาะเป็นคนที่เพิ่งได้ดู เป็นคนที่เพิ่งติดตาม แต่ก็ติดใจค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวมือหลังมือหลังสิเอาเน็ตไอดอลที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าใหม่หรือเก่า มาบอกให้พี่น้องฟังนะคะพี่น้องเนาะโอเค ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ